สวยๆ จ้าสวยๆ สวยๆ สวยๆ เอาสวยๆ สวยๆ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ลูก เอาใหม่ เอาใหม่สวยๆ เอาใหม่สวยๆ จ้าก่อน จ้าก่อน สวยๆ จ้าสวยๆ มาหาจันเจ้า มาหาจันเจ้า เรียกจันเจ้ามาเลยค่ะ ดู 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 สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ อาจ้าสวยๆ ก่อนลูก จ้าสวยๆ ก่อน เร็ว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  จ้าเร็ว จ้าเร็ว กินกล้วยไหม กินกล้วยไหม กินกล้วยไหมนี่ หืม ดู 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 เรียกมาเล่นกับพี่เหลาเลย เอา มา พี่เหลาไม่เล่นด้วย เอา พี่เหลาไม่เล่นด้วย ไปแล้ว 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 เดี๋ยวเรียกมาจะกินกล้วยไหม เร็ว กินกล้วย เร็ว มาเร็ว เร็ว กินกล้วยเร็ว เรียกจะมาหรือเปล่า มา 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 กินกล้วยมา นี่ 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 กล้วยเข้าปากอยู่ทางนี้ กล้วยเข้าปากอยู่ทางนี้ นี่ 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 กล้วยเข้าปาก กล้วยเข้าปาก เร็วๆ กินไหม ไม่กินให้พี่ดาวกินเด้อ กล้วยเข้าปาก กล้วยเข้าปาก นี่ กล้วยเข้าปากอยู่ทางนี้ นี่ นี่ กล้วยเข้าปากอยู่ทางนี้ นี่ กล้วยเนี่ย เร็ว มาเร็ว มาเร็ว กล้วยเข้าปากอยู่ทางนี้ จ้าสวยๆ ก่อน จ้าสวยๆ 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 อี คนเก่งต้องให้รางวัล คนเก่งต้องให้รางวัล กินแล้วค่ะ กินแล้ว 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 เดี๋ยวเคี้ยวหยุบหยับหยุบหยับหยุบหยับ เอาอีกไหมเนี่ย เอาอีกไหม อันนี้เอาอีก เอา เอาอีก เอาอีก เอาจ้าสวยๆ ก่อน จ้าสวยๆ จ้าสวยๆ เร็วๆ สวยๆ กินกล้วยไหม จ้าใหม่ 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 จ้าก่อน สวยๆ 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 เอาสวยๆ สวยๆ <laughs> ตัวแค่นี้เองจันเจ้าเอ้ย หืม ดู เพราะว่าเราให้ทั้งเปลือก จะคายเปลือกออกมาไหม ดูค่ะ ดู ดู คายค่ะ คายเปลือกออกมา ฉลาดมาก นั่นแหละ เอาเปลือกทิ้ง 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 นั่น นั่น คายเปลือกออกมานะคะ คายออกมาแล้ว คายออกมาแล้วค่ะ ฉลาดที่สุดเลย เอาอีกเหรอ เอา เจ้าอีก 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 ดู ดู จ้า จ้า หู หู เอาใหม่ เอาใหม่ลูก เอาใหม่ เอาใหม่สวยๆ เอาใหม่สวยๆ จ้าก่อน จ้าก่อน สวยๆ จ้าสวยๆ อือ หมดแล้ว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  หมดแล้ว เก่งมากเก่งมาก จ้าอีกไหมเอาจ้าก่อนจ้าก่อนเดี๋ยวจะให้กินเอาจ้าก่อน เอาจ้าสวยๆทำยังไงจ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อน จ้าสวยๆ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยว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 ย่าไปเอากล้วยมาให้กิน ใจเย็นๆใจเย็นดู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  ดู เขาเรียกมากินกล้วยเรียกมากินกล้วยทีนี้เดินมาเลย ดู ดู ไปหาใคร ไปหาใคร ไปหาพี่เหลาเหรอ ฮะ ไปหาพี่เหลาเหรอ เอาเร็วๆจ้าก่อนจ้าก่อนเอาจ้า จ้าสวยๆจ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อน จ้าสวยๆ เร็วๆจ้าสวยๆ จะกินไหมเนี่ยจ้าสวยๆเนี่ย จ้าสวยๆสวยๆสวยๆนี่ <laughs> วันนี้สั่งได้คือก๋วยเตี๋ยวเลย วันนี้สั่งได้คือก๋วยเตี๋ยวเลยจันเจ้าเนี่ย รู้ว่ากล้วยหมด สั่งให้ทำไม่ทำอีก แน่นอนนะเธอน่ะ ฮะ นี่ เป็นยังไงอร่อยไหม อร่อยไหมคะ ดูค่ะดูเอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวยๆก่อนสวยๆเอา สวยๆก่อนสวยๆ เอาจ้าสวยๆก่อน จ้าสวยๆจะกินกล้วยไหมเนี่ยเอาจ้าก่อนจ้าก่อนสวยๆสวยๆอี <laughs> เอาให้ทั้งเปลือกอีกแล้วค่ะให้ทั้งเปลือกอีกแล้ว ดูเอา เปลือกไปคายลูกกล้วยออกมาได้ยังไง ดู คายไอเนื้อมันออกมาก่อน อ่ะทำไงทำไงก่อนทำไงก่อนจะได้กินทำยังไงก่อน เสียงด้วย อ่ะเสียงด้วย อีเสียงด้วย ไหนเสียงทำยังไงเสียงเสียง เสียง ขอเสียงด้วย กดแล้วกดแล้วกดแล้ว กดแล้วเอาเสียงด้วยเสียงด้วย เสียงด้วยทำยังไงเสียง <laughs> ไม่ให้กินก็ไม่ได้ อ้อนเก่งอย่างนี้ อ้อนสักขนาดนี้ ใครไม่รักก็ให้รู้ไปเนาะเจ้าเนาะ หมดค่ะหมด กินเยอะแล้วนะคะวันนี้ ให้ 4-5 ลูกแล้วกินหมดเลย สุดยอด เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหมพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว บอกว่าพอแล้วจะไปไหนฮะทีนี้ โอ้เจ้าอีกเจ้าอีกหมดแล้วหมดแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ไปแล้ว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 บอกว่าไม่ให้กินกล้วยคอยดูเด้อ เอาลูกหนึ่งไว้ตรงนั้นน่ะ คอยดูเด้อนางจะเห็นหรือเปล่า ระวังไว้ลูกหนึ่งตรงที่นางยืนเมื่อกี้นี่ ดูนางไปคำหาอะไร หาอะไรนะเจ้า หืม ไหนไหนจะไปไหน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ดูตาดูตา ดูตา นี่ดูตา กินใบไม้เป็นซะด้วย สุดยอดนะจันเจ้าน่ะ ดูค่ะดูจะเห็นกล้วยหรือเปล่าหนุนดมขึ้นไปแล้วดมขึ้นไปแล้ว ดมขึ้นไปแล้ว เห็นบ่นั่นเห็นบ่กล้วยเห็นบ่นั่น เห็นบ่เห็นบ่ เห็นกล้วยบ่ เห็นกล้วยบ่น่ะหญ้าว่างไว้น่ะเห็นบ่ อะดมหาแล้วเร็วดมหา ไปแล้วไปแล้วไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจแล้ว เดี๋ยวจะไปเรียกอีกครั้งหนึ่งว่านางจะมาหาหรือเปล่า นี่นี่นี่กล้วยนี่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 หญ้าว่างไว้มองนี่นี่นี่ นี่เห็นบ่กล้วยนี่ เห็นบ่นี่นี่นี่ เอานี่นี่ หญ้าว่างไว้พี่ เอาหาเบิ้ง อะดมดมดม ดม นี่กล้วยนี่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 เอาจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยๆเอาจ้าเร็วๆจ้าเร็วๆจ้าเร็วๆจะกินไม่กล้วยเอาจ้าก่อน จ้าก่อนจ้าก่อน เอาจ้าก่อน จ้าสวยๆจ้าสวยๆเอาสวยๆเร็วๆจะกินไม่กล้วยเนี่ยเอาจ้าสวยๆก่อน จ้าก่อน ไปแล้ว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 โกรธแล้วโกรธแล้ว โกรธแล้ว ไม่ให้กินสักที เอาเนี่ยอ่ะให้แล้วให้แล้วเอา เร็ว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 โกรธแล้วค่ะโกรธแล้ว เดินตามพอเลินไปแล้ว มีเสียงอีกมีเสียงอีก เวลาให้เสียงแล้วไม่ยอมเสียงเลยนะ เอาเร็วเร็วเร็วจ้าก่อนจ้าก่อนเนี่ยเอา จ้าก่อนเนี่ยจะให้กินกล้วยเร็วเร็ว เพราะว่างอนย่าแล้วงอนย่าแล้ว เอาเร็วเร็วเร็วจ้าสวยๆจ้าสวยๆ จ้าสวยๆ จ้าสวยๆจ้าสวยๆอี อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว วับ เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรือง ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ